เงินจะวิ่งเข้าหาผู้นำมากกว่าคนเก่งเสมอ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าผู้นำคือพวก ซี อี โอ ซี เอฟ โอ กลุ่มผู้บริหาร พวกนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง ตำแหน่งสูงๆไม่ได้หมายความว่าจะมีภาวะผู้นำเสมอไป จอห์นซีแม็กซ์เวลล์เป็นคนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องภาวะผู้นำ เขาบอกไว้ว่าการเป็นผู้นำก็คือการมีอิทธิพลเหนือบางคน และสามารถเหนี่ยวนำชักจูงคนได้ ผู้นำก็คือการสร้างให้คนคนหนึ่งเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น เมื่อคุณไม่อยู่เขาก็สามารถเก่งขึ้นเองได้ นั่นแปลว่าเขาจะเหนี่ยวนำคนได้ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จบนออนไลน์ทุกคนเขามีภาวะผู้นำ krukeeohอ่านบทความหนึ่งบิลเกตส์เขาบอกว่าตอนที่เขาเรียนเขาสอบไม่ผ่านตั้งหลายวิชา แต่คนที่เก่งกว่าเขาที่สอบได้เป็นอันดับ top top ของชั้นเรียน ทุกวันนี้มาทำงานเป็นวิศวกรให้กับ Microsoft ส่วนตัวเขาเองมาเป็นเจ้าของ Microsoft ในส่วนของออนไลน์มันกระจายไปได้ทั่วโลก นั่นแปลว่ามันจะมีคนจำนวนมากเกิดขึ้น และแน่นอนว่าพอคนกลุ่มพวกนี้เขาต้องมีเป้าหมายเดียวกันคือการทำธุรกิจความรู้ธุรกิจออนไลน์ และพอคุณมีทั้งกลุ่มคนจำนวนมหาศาล และคนกลุ่มมีเป้าหมายเดียวกัน ตัวคุณเองก็ต้องมีอิทธิพลและสร้างความน่าเชื่อถือด้วย นิสัยภาวะผู้นำซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องมี ถ้าคุณเป็นได้ทั้งผู้นำและเป็นคนเก่งด้วย เงินจะยิ่งวิ่งเข้าหาคุณจำนวนมหาศาล